สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หนูดีจะพาผักจากสวนผักหลังบ้านที่เราเก็บได้นะคะ ในวันนี้มาโชว์ให้ดูค่ะว่าเรามีผักอะไรบ้าง มันชื่ออะไรแล้วกินยังไงนะคะอ่ะเห็นดอกสีชมพูชมพูนี้ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็เป็นผักที่พิเศษมากๆเลยค่ะ น้องมีชื่อว่าโสมไทยนะคะ สวยไหมคะ นี่เป็นผักนะคะที่ขึ้นเยอะในแถบกาญจนบุรีเนาะ แล้วดีก็ได้ต้นมานะคะ เป็นของขวัญหนึ่งกระถางค่ะ ปรากฏว่าน้องอ่ะโตกระจายไปทั่วสวนเลยค่ะ ไม่ว่ากิ่งน้องจะหักตรงไหนแล้วเอาไปปักนะคะ น้องก็จะขึ้นหมดเลย แล้วจะบอกว่ากินอร่อยมาก กินยังไงมีคนถามเยอะมากๆเลย คุณหนูดีกินโสมไทยยังไง กินอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็กินสดได้ค่ะ ใบเขากินได้รสชาตินะคะ จืดๆ ไม่ค่อยมีรสชาติ ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรเลยนะ ถือว่าเป็นผักที่กินง่ายมากๆนะคะ เด็กๆก็กินได้ค่ะ สารอาหารก็สูงตามประสาพืชผักเลยเนาะ ทีนี้แล้วมันข้อดีก็คือมันปลูกง่ายมาก ทีนี้เนี่ยนอกจากกินใบสดได้แล้วนะ จิ้มน้ำพรงน้ำพริก หรือเอาใส่ปากได้เลยนะคะ อีกสิ่งที่กินได้คือสิ่งนี้เพื่อนๆ ข้อของเขาซึ่งก้านหรือข้อเนี่ยจะบอกว่าเอามาทำทุกอย่างที่ผักบุ้งทำได้แต่อร่อยกว่าผักบุ้ง อุ้ยมีเพลี้ยติดมาด้วย มีคนถามดีว่ามีเพลี้ยที่สวนไหมคะ ผักสวยจัง มีค่ะ มีเพลี้ย มีมด มีแมลง มีเต่าทอง มีหอยทาก มีทุกสิ่งนะคะ ก็นี่ค่ะให้ดูข้อ ไหนดูซิ โฟกัสชัดๆหน่อยลูก อ่ะให้พี่ๆเห็นชัดๆ หัก ปะ ปะ และเอามาทำเมนูผักบุ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าทำแกงส้ม ทำต้มจืด ทำอะไรได้หมดเลย เรามาผัดก็ได้ เขาไม่กลวงอ่ะทุกคน ท่อเขาไม่กลวง ทำให้อาหารของเรามันไม่ยุบ เออ มันอร่อยมากๆ ดีพบว่าทำแกงส้มอร่อยกว่าผักบุ้งอีกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็คือน้องโสมไทยของเรานะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมาก และปลูกง่ายมาก แล้วเป็นหนึ่งในผักที่โตได้ง่ายในช่วงฤดูฝนนะคะ ดีงามมากๆเลย เขาแบบเนื่องจากเป็นผักท้องถิ่นเนาะ แบบ indigenous indigenous vegetable ทำให้โตได้ดีมาก อีกอันนะคะ ที่วันนี้น้องแก้วเก็บมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ปลูกง่ายมากนะคะ กินอร่อย รสชาติไม่จัด แล้วก็แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีก็คือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำอยู่แล้วต้องระวัง แต่เป็นข้อดีสำหรับคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ก็คือชื่อเรียกง่ายๆนะคะ แปะตำปึง หรือว่าถ้าเป็นชื่อหรูๆหน่อยก็จากนารายค่ะ เพื่อนๆลองไปเสิร์ชได้เลยนะคะ สรรพคุณเยอะมาก ปลูกง่ายมาก โตง่ายมาก แล้วก็เป็นผักที่ผักอายุยืนนะคะ หนูดีไม่แน่ใจว่าเป็น เอ่อ perennial หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็คือเขาจะกลับมาเรื่อยๆ เขาไม่ตายนะทุกคน เหมือนโสมไทยเนี่ย น่าจะเป็น perennials ก็คืออยู่ไปงั้นน่ะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นน่ะ กี่ปีกี่ชาตินะคะ แล้วก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เขาชอบแดดนะคะ ส่วนจากนารายจะมีสายพันธุ์ที่ปลายแหลมกับใบมนใบกลมนะ เพื่อนๆ สรรพคุณหนูดีไม่ก็ไปพยายามไปศึกษาแล้วไม่ได้ต่างกันนะคะ ในสองอันปลูกได้เลย อีกอันที่น้องแก้วเก็บมาวันนี้ อันนี้คือ ผักกาดขาวเบานะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เก็บมาได้เยอะมากเลยนะ น้องแก้วเก็บมาได้เยอะจริงๆ นี่ต้องยกเครดิตให้น้องแก้วหมดเลยนะคะ แล้วเราก็เอามากินกับน้ำพริกนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ทั่วๆไปเลยค่ะ อุ้ยใบมีอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้ก็เด็ดไปทำดินนะคะ เพื่อนๆต้องหมักดินเองนะ ดินเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ในการที่จะที่เราจะแบบทำให้ผักของเราสวยงามได้นะคะ แล้วก็เราหมักจากเศษอาหารในบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นเศษอาหารคือทองคำเลยนะ เพื่อนๆเราจะไม่โยนทิ้งกันง่ายๆเนาะ ฝั่งผักกาดขาวเบาไปแล้ว อีกอันนะคะก็คือบกชวย อ่ะเดี๋ยวแยกผักกาดขาวออกมาก่อน อันนี้คือบล็อกชอยแคระนะคะ ซึ่งเขาจะทำประมาณเท่านี้เพื่อนๆ เวลาที่เราปลูกอะค่ะ เราก็ต้องรีบเด็ดมากินนิดนึง เพราะว่าเขาจะจิ๋วมาก เนี่ย เป็นน้องจิ๋วนะคะ น้องจิ๋ว อันเนี้ยหลายหัวมากเลยนะให้ดู อันนี้ก็อร่อย นี่เป็นฤดูกาลแรกที่เราปลูกเขาจริงจัง เขาก็จะขาวแบบนี้แหละ ขาวอวบนะคะ น่ารักไหมอะ น่ารักเนาะ อ่ะ โอเค นี่ แล้วก็มีอะไรอ่ะ น้องขาวอวบ น้องแคระขาวอวบนะคะ Baby Bok Choy อีกอันนะคะที่ อ่ะ ไม่ ไม่จบ มีอีกเยอะมาก อ่ะ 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 นี่คือ นี่คือส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆ เฮ้ย เยอะมากนะ เอาจริงๆ อีกอันค่ะ ประสบความสำเร็จสูงมากอีกแล้วในฤดูฝนหลังจากเอาขึ้นโต๊ะปลูกผัก พี่เคลนะคะ นี่พี่เคล นี่นะคะก็เป็นเคลม่วง เคลแบบ Scarlet Kale อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ อ่า นี่ค่ะ เคลนะคะ เพื่อนๆมีคำถามเยอะมากเลยว่าเอาเมล็ดมาจากไหน ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนะคะ สามารถที่จะ อืม ซื้อได้นะคะ มีแบบหลายๆยี่ห้อเลยนะ ที่เขาเอามาขายแบบซองละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เมล็ดที่แพงแล้ว และไม่ใช่เมล็ดที่หายากแล้วเนาะ เคลนะคะ สิ่งเดียวที่เขากลัวนะ ก็คือน้ำท่วมขังค่ะ เขาสามารถทนหนาวได้ดี ทนร้อนได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเราปลูกในที่ที่มีน้ำฝนท่วมไปขังเขาหรือรดน้ำมากเกินไป เขาจะตายได้เลยนะคะ จากอาการที่ใบเน่าแล้วก็ละลายไปเลย อันนี้ฤดูฝนเราตัดสินใจเอาเขาขึ้นโต๊ะปลูกผักนะคะ มัน perfect มันสมบูรณ์แบบมากๆ เอา bok choy มาอีกแล้ว เนาะ อีกอันนึงนะคะที่ประสบความสำเร็จสูงมาก โอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่ เคลมีหลายสายพันธุ์ อันเมื่อกี้คือ Scarlet Kale นะคะ หรือว่า Red Russian นะ จะมีสีม่วง สองแบบ ส่วนใบยาวนะคะ สีเขียวเข้ม อันนี้คือ Dinosaur Kale นะคะ หรือว่า Lacinato Kale เนาะ ก็จะใบยาวแบบนี้เขียวเข้มนะคะ ปลูกด้วยวิธีเดียวกันเลย แล้วก็เจ้านี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ Dinosaur Kale นะคะ และจะมีอีกอันนึง อันนี้คือ อันนี้ Red Russian เมื่อกี้ Scarlet เนาะ จะสังเกตว่าเขาจะใบใหญ่และมีสีชมพูอมๆอยู่นะคะ อ่าอีกอันนะคะก็คือกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบเขียวนะคะหรือว่า green okra นะคะกระเจี๊ยบเขียวก็เป็นอะไรที่เราประสบความสำเร็จสูงมากเช่นกันเมล็ดนี้นะคะได้มาจากที่พี่โพไปเก็บเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านมาจากบ้านคุณพ่อพี่โพหนึ่งฝักแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเลยพี่โพก็เอาเจ้าฝักนั้นมาทดลองปลูกในสวนที่หนูดีกับพี่โพทำด้วยกันนะคะก็ให้ผลกระเจี๊ยบเยอะมากๆเลยค่ะอันนี้กินสดได้เลยนะอร่อยมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะตัวอย่างของผักที่เราเนี่ยนำมาเก็บมากินนะคะจากสวนผักหลังบ้านในวันนี้ดินของเราเราหมักเองค่ะจากเศษอาหารที่บ้านแล้วก็เราใช้น้ำหมักสับปะรดซึ่งคือเอาเปลือกสับปะรดนะคะมาหมักกับกากน้ำตาลแล้วก็น้ำแล้วก็ทิ้งไว้เป็นเดือนเนาะแล้วก็เอามาผสมกับน้ำในการรดมีเคล็ดลับอยู่เท่านี้เองเลยโอเคค่ะหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะพอเห็นภาพเนาะว่าของที่เราปลูกในสวนมีอะไรบ้างค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ